ส่วนใบพัดหรือว่าใบจักรของเรือ ทักก็คงจะหมุน 360 องศาเลยนะฮะอิสระรอบทิศทางเพราะว่า หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยนะครับ แต่ที่ดูคาดว่าน่าจะมี2ตัวนะครับสำหรับ ตัวใบจักรของเรือ ทักนะครับหรือว่าเรือลากจูง ของเชือกเรียบร้อยฮะ มี2ลำนะครับ ในเรือนี้มี2ลำ ลำหนึ่งก็อยู่ หัว1ลำท้ายอีก1ลำครับ การ รั้งเชือกดึงเชือกจากตรงนี้ไปนะครับ เตรียมดึงนะครับว่าต้องรอ คำสั่งจากไพลอตนะครับหรือว่านำร่องที่อยู่บนเรือนะครับ